ผู้หญิงที่สวยอย่างคุณทำบุญไว้ด้วยอะไร จึงสวยน่าพิสมัยน่ารักน่าใครพริ้งพราวคงถวายมะลิไหว้พระวันนะจึงได้นวลขาวเนตรน้อยดังสอยจากดาวกระพริบพรางพราวน้ำใจตักบาตรคงใส่ด้วยข้าวหอมจึงสวยละม่อมละไม บุญทานคงทำได้เต็มใจเธอจึงได้พรสี่ประการอายุวันนะสุขะ พละและปฏิภาณเพียงพบเจ้านั้นไม่นานพี่สมพี่สารลุ่มหลง ผู้หญิงที่สวยอย่างคุณทำบุญไว้ด้วยอะไร จึงสวยน่าพิสมัยน่ารักน่าใครพริ้งพราวคงถวายมะลิไหว้พระวันนะจึงได้นวลขาวเนตรน้อยดังสอยจากดาวกระพริบพรางพราวหนาวใจ ตักบาตรคงใส่ด้วยข้าวหอมจึงสวยละม่อมละไม บุญทานคงทำได้เต็มใจเธอจึงได้พรสี่ประการอายุวันนะสุขะ พละและปฏิภาณเพียงพบเจ้านั้นไม่นานพี่สมพี่สารลุ่มหลง จะชาดชาดชาพี่สมพี่สารลุ่มหลง
ครับ สวัสดี สวัสดีค่ะ ดูครับ ดูครับ วันนี้มาเสื้อบาตรเด้อ ผู้ไทยอุดร สมาคมผู้ไทยอุดร ทำมาเสื้อบาตรทุกวันอังคาร ขอเชิญชวนพี่น้องเด้อ ทั่วโลก ทั่วประเทศไทย มื้อนี้อุดรเฮาน่ะ มาเสื้อบาตรทำบุญ
อยู่ที่เลยค่ะ
อยู่หน้าพิพิธภัณฑ์อุดร ทุกวันอังคาร จากเอาละมาได้เฉพาะเดี๋ยวทุกวันอังคารเด้อ
ครับ มื้อนี้ก็ชมรมผู้ไทยเฮาเนาะ ได้มาพ้ออันบ่าวผู้ไทยครับ เพิ่นเป็นช่างภาพเด้ บัดนี้นั่น อันเยอะเฮ้อเพิ่นบ่ เพิ่นเป็นผู้ไทยมาจากตะเลอนี่นะ
ครับ
อันเป็นผู้ไทยทั้งเลอ
ผมก็เป็นผู้ไทยอุดรนี่แหละครับ อำเภอศรีธาตุวังสามหมอครับ
โอ้ ครับ
บ้านเกิดเจ้าของเริ่มมื้อนี้ล่ะ
อันมื้อนี้ อันมื้อนี้นั่น ไอ้มื้อนี้เด้อที่มาใส่บาตรมื้อนี้นั่นก็มีผู้ไทยตันเนิงนะครับ กับผู้ไทยกะเลิง แล้วก็มีผู้ไทยกระป๋อง วาริชภูมิเด้อครับ เฮามาโฮมกับอยู่เมืองอุดรเด้ เฮามารักษาวัฒนธรรมประเพณีเฮาแบบนี้นั่น โอ้ย อันตักบาตรใส่เสื้อผ้าไทยเนี่ย ก็ว่าเฮ็ดมาตลอดครับ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อดีมื้อหนึ่งเนาะ ก็เด้อ เชิญชวนเนาะ พ่อแม่พี่น้องเด้อ มาโฮมเดียวเด้อครับ เด้อครับ สวัสดีครับ
มา
มีได้พอกัน